อบอวนไปหมดเลยนะครับ หลังจากที่นักร้องสาวนุช วิลาวัลย์นะครับ ได้รับความเดือดร้อนจนต้องประกาศขายบ้านนะฮะ หลังเพื่อนบ้านเปิดร้านขายปุ๋ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเคมีนะครับทำให้คนในบ้านเนี่ยต้องทนกลิ่นเหม็นนะครับจากสารเคมีมานานกว่า 4 ปี ล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้มีการอัปเดตครับความคืบหน้าว่าตามที่เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนำโดยกองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับได้ขยายผลและก็แจ้งข้อกล่าวหา แก่เจ้าของกิจการร้านข้างบ้านนะครับไว้ 4 ข้อกล่าวหาด้วยกันครับ โดยทางมลภาวะจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆสำนักนะคะ ที่นำเสนอข่าวหนูจนหน่วยงานต่างๆ ผู้ใหญ่ที่ดูแลในส่วนนี้ท่านได้ทราบปัญหา และก็ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือ หนูขอเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนี้ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ทุกภาคส่วนด้วย ตอนนี้แม่หนูสามารถมานั่งเล่นหน้าบ้านรดน้ำต้นไม้ได้แล้วนะคะ กลิ่นเหม็นยังไม่หมด 100% แต่ก็เบาลงมากค่ะ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป หลายท่านถามถึงการเรียกร้องเยียวยาจากสิ่งที่เขากระทำผิดต่อสุขภาพของเราเป็นเวลากว่า 4 ปีที่ผ่านมาว่าจะเอายังไงดี นุชขอปรึกษากับผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้และครอบครัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยด้วยนะคะ มีความคืบหน้ายังไงนุชจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ